สวัสดีครับผม มาถึงหมายแล้วครับผมมาดักหนูครับวันนี้ หมายสวนปาล์มเหมือนเดิมครับ มากับนาจิครับผม ทาน เหมือนเดิมครับ ส่วนผมดัก กงครับผม ส่วนน้าเขาดักด้วงนะครับ ผมจับเป็นครับผม มารอ ลุ้นกันนะครับว่า พรุ่งนี้เราจะมีตัวหรือเปล่า ในการดักหนูคราวนี้ครับผม
เอาไว้มีสักสิบคันนะ
อืม
ติดไป
เหยื่อผมวันนี้จะมี ขี้ใต้กับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับผมแล้วก็หอยเชอรี่นะครับผมอย่างละสามสี่หลังครับผม
ผมยัง
นะครับ ตรงนี้จุดนี้ครับดักไปสามสามกรงแล้วครับผม ตรงต้นอินทผไอ ปาล์มต้นนู้น แล้วก็ต้นนู้นเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับสองหลัง ส่วนนี้จะเป็นขี้ใต้ครับผมขี้ใต้สามหลังน้ำยาปรับผ้านุ่มสองหลังนะครับผม บริเวณจุดนี้
หมดที่นี่นะน่ะในนั้นน่ะผมจำไม่ได้นะ
ด้วงผมดักครบไปแล้วครับไม่ใช่ครบครับ ดักไปห้าหลังครับจุดนี้เอาลงมาห้าหลัง เป็นขี้ใต้สาม แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มสองนะครับผม ผมใส่โล่งๆเลยครับผมไม่ชอบใส่รก เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าพรุ่งนี้จะเข้า ขี้ใต้หรือน้ำยาปรับผ้านุ่ม ส่วนนี้ครับด้วงของนาจิ กัดใหม่ๆเลยครับรอย กัดแต่เมื่อคืนนี้ครับ ดูรอย รอยกัดหญ้า ที่ดักตรงนี้ครับ ห่างกันประมาณ ห้าหกเมตรครับผมต่อหลัง กันลืม
ยามันก็ฟังทั้งหมดก็เลย
อืมของน้าโล่งอยู่ไม่ต้องขมวดหรอก
มีรอยกัดเนี่ยตรงนั้น
นี่ ไปดูรอยตรงที่ผมดูไว้ครับว่ามีรอยกัดให้นาจิไปดักด้วง เดี๋ยวผมจะดักเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ช่วงสุดท้ายนะครับของการดัก ดักเสร็จก็มาดูนะจิดักด้วงต่อเลยครับผม หาจุดที่มี รอยกัด รอยแทะของหญ้าเล็มของหญ้านะครับถึงจะลง ลงด้วงครับผม
น้องกระดาษ
นู่นครับหมาย น่าจะ มาซ้ำรอยเดิมเขาครับผม นั่นคือกระดาษหมายของเขา เดี๋ยวดูตรงนี้ให้นะจิ นะจิใส่ตรงนั้นนี่ครับ บอกเพื่อลดระยะห่าง กันลืมครับ เพราะว่าป่าลงมาแล้วมันเหมือนกันหมดครับทุกที่ต้นปาล์มต้นอะไรเหมือนกันหมด ต้องอาศัยร่องรอยการเดินเอาครับผม อีกจุดครับ ใกล้กันเลยห่างกันประมาณสองเมตร <laughs> ใส่ไกลไม่ได้ครับเดี๋ยวลืม ไม่รู้ขี้ใต้ผมจะหมดกลิ่นก่อนหรือเปล่านะ ดักไอ้ นานเกิน ค่ำมาไม่มีกลิ่นหรือเปล่าไม่รู้
ทำให้จิตก่อนครับ
สงสัยต้องเน้นน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วครับขี้เกียจจุด ขี้เกียจจุดใต้ขี้ใต้ด้วย
มีรอยอ่ะ
น่าจะรอยเก่า ตรงที่เท่าไหร่เนี่ย มาจุดนี้นะลงมากี่จุดมากี่หลัง
สิบอ่ะ
ฮะ
สิบ
สามสิบ อีกสิบหลังไปลงจุดไหนกันเนี่ย คือจุดนี้จุดใหญ่เลยครับเนี่ยนะ สามสิบคัน ด้วง
เนี่ย
นี่ครับ เห็นไหมสีเขียวเลยเนี่ย
เนี่ยตรงนี้มีนะ
ตรงนี้ก็มีนี่นี่ โหมีทุกที่เลยเห็นไหม หญ้าสีเขียวเลยครับตัดเมื่อคืนแน่ๆ สีเขียวเลย ถ่ายทำก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับผม เอามาสามสิบคันตอนนี้เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบหมดไปยี่สิบคันแล้วครับ
ใช้วิธีได้ไปสองตัว
หืม
ผมว่าได้สองตัว
อ๋อผ่านวิทย์ได้สองตัวเมื่อเช้า น้ำไม่ฟันปะเอาฟัน นี่ครับหมาย เราต้องทำหมายไม่งั้นลืม หลังสุดท้ายครับผม ของจุดนี้ครับผมสามสิบคันทั้งหมด ใส่ครบแล้วครับจุดนี้ ด้วง
ตอนนี้เลยที่เราต้องทราบมัน
ด้วงสามสิบคัน กงอีกห้าหลังนะครับผม มารอลุ้นกันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้าครับผมจุดนี้โอ๊ยโอ๊ย กงสุดท้ายครับผม การดักหนู พบกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผม
ตรงนี้ได้เข้าไปว่าล่ะ
วันนี้มาถึงหมายแล้วครับผมหมายแรก
ได้เข้าไปป่ะ
ในการยามหนู ของผมมีอยู่ตรงนี้น้าได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับผมกง จุดแรก อ้าวกงของผมเปิดอาซาเหมือนเดิม ยังเปิดอาซาเหมือนเดิมโอ้โหนี่นะ เนี่ยมันมาขุดกินอะไรอยู่ข้างกรงนี่เลยเนี่ยไอ้บันไล เห็นรอยขุดด้วยนะ
หน้าหรือหลัง
ข้างกรงเลย
คุยดิน
เออหอยเชอรี่มันไม่เข้ากินเลย
คุยจะเข้าใจโกงหรือเปล่า
เข้าใต้กรงเถอะน่าจะเข้าใต้กรง กรงเปล่าครับผม มีร่องรอยกัน หนูเข้าครับแต่ไม่ ไม่ได้ตัว ดูนะหลังที่สอง
นี่มันก็มาเนี่ยแต่ว่ามันกินข้าว
ไม่เข้าเหรอ
กินข้าวไปครึ่ง
อีกหลังหนึ่งผมตรงไหนวะเนี่ย ทางนี้เราไม่ได้ไม่ได้ใส่ใช่ไหม ตรงนี้ผมไม่มั่นใจกรงสามหลังหรือสองหลังไม่รู้อะ
ตัดหน่อยก็ไม่ใช่ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ได้เข้าไปป่ะ
ไม่เข้า เข้าไปแต่ไม่มีที่ดักนะ นี่ของผมอยู่ตรงเนี้ย กรงอะ เนี่ยใต้ต้นไม้นี่ ดูกรงครับ อ้าวด้วงด้วงนะไม่ใช่กรงผม ด้วงนะครับ
ข้าวหน่อยเดียวหน่อยเดียว อ๋อรวมมึงแค่ตรงนั้น
อืม <laughs> ผมใส่สองหลังเลยนู่นตรงนู้นของผมอะ
กินข้าวหน่อยเดียวเนี่ย
ตรงไหนอีกของนะ ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าสองกงหรือสามกง อ๋อเนี่ย อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีหนูครับผม หนูไม่มี ตรงนี้เข้ามาป่ะ ไม่มีหนู ตรงนี้นะนู่นกงไอ้ด้วง อ๋อนะซัดไปสองตัวแล้วครับสองแต้มจุดนี้ ด้วง
ครบแล้วเนี่ย
หืม
เจ็ดคัน
ผม
มึงได้กงกี่ใบแล้ว
สองใบ
แล้วดัก
จุดแรกผ่านไปครับนะได้สองแต้มกงครับ แห้วครับสองกง จุดที่สองครับผม
ไม่ได้ไปแล้ว
หืม
ไม่ไปแล้ว ได้ดักอ่ะ
ไม่ได้เข้าไปมั้งหรือว่ายังไงนะ
มึงได้เข้าไปป่ะล่ะ
เดี๋ยวเดินดูก่อน ผมกลัวหลงครับด้วงนี่หลงแน่ ไม่ได้เข้ามา กงเหลืองแน่ครับผม อืม ไม่ไม่ได้ใส่ ผมยังไล่อยู่ว่าจุดไหนแค่ ขนาดไล่ยังว่ากงหายไปกงหนึ่ง
กูไม่ได้ดักตรงนี้
อ้าวกงปิดครับ กงปิดครับ อ้าวกระดิกเรียบร้อย เรียบร้อยครับหนึ่งตัว น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ ใช้กำลังพอดีเลี้ยงแล้วครับผม กรงแรกหนึ่งตัว มาดูกรงที่สองของผมตรงเนี้ย ใต้ลูกไม้เนี่ย
สอง
เหมือนเดิมครับผม จุดนี้ไม่มีหนู จุดนี้ไม่มีหนูเข้า กรงที่สอง ของน้าเป็นไง
ไม่เข้าเลยสำคัญตรงนี้
ของน้าสามคันจุดนี้ไม่เข้าครับผม ผมว่าตรงนี้มันเหมือนแห้งๆยังไงไม่รู้ว่า มีจุดไหนอีกครับของผมอ่ะ
นี่ก็หมดเลยเนี่ย
กรงแค่สามกรง กรงที่สี่อ้าวปิดครับผม
เนี่ย
มาอ้าวเรียบร้อยครับ
บอกแล้วหยิบมาใส่ตรงที่ลูกนี้
เรียบร้อยครับที่ใต้
ลูกแล้ว สองกล้องนี่เหรอ
อืม จุดนี้แหละมีอีกจุดหนึ่ง นี่ เนื้อฟันแล้วเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ อ้าวเปิดอาซ่าครับ ตรงนี้ไม่ปิด
นี่นะ
สามสี่ สามกรงแล้ว ตัวไหนอีกเนี่ย นี่จุดนี้ละมั้ง
ไม่เข้าอะไรว่ารอยกัด อันนี้มันอันสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้สุดท้ายเออ
ใช่ไหม
ใช่ ไม่เข้าครับผมเป็นทิศใต้ หลงแล้วครับกรงหายแล้ว
อันนี้มันอันสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้หายจุดไหน เออสุดท้าย
ผมว่ามันจะเข้าไปเลย
ไม่ได้เข้า ไม่รู้ไปดักกรงมันตรงไหนอีก <laughs> กรงหายซะแล้ว
ตรงนี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มียก ผมยังนึกอยู่เมื่อคืนนี่ตรงไหนมั่ง กรงหายครับผม ไม่ได้หายเพราะอะไรหรอก
เดี๋ยวดักใกล้ๆล้างว่าล้างทำ
หลงครับ
งานก็น่าได้ดักตรงนี้
อืม อันนี้อะไรผมยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
ฮะ
ตัวที่องค์ที่ห้าผมดักตรงไหนแค่นั้นแหละ
อันเมื่อกี้มันอันสุดท้าย
อืม ผ่านไปครับสองจุด ด้วงได้ หนูสองแต้มครับผมกงก็สองแต้มครับผม หนูตัวไม่โตครับ ตัวโตน่าจะเข้าไปหมดแล้ว อันนี้ลงจุดใหญ่ครับจุดสุดท้ายหรือว่าจุดแรกที่เราลงเมื่อวานนะครับผม วันนี้ก็หมอก พอมีครับผม มาลุ้นกันครับผม ด้วงครับผม
แล้วมากัดมันจะนานแล้ว
น้าใส่ได้ไหมนี่
แต่มันเป็นโม่งจริงไอ้นี่ไม่มีโม่งเลย มากัดเต็มเลย
ฝั่งนี้ผมไปแล้วเหรอ หลังแรกของน้ำ อ้าวลั่นครับ
งานแบบฟรีเนี่ย
ลั่นฟรีเหรอ อ้าว
ขี่ไว้ยงข้าง
ลั่นฟรีครับ
สามก้อนเลย ที่
หลังแรกหลังลั่นฟรี มาลุ้นกงกันครับผม กงหนึ่งหลัง อ๋อ ไม่ปิดครับผม เปิดอาซาอยู่ ไม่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 มีเข้าแล้วครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม มาลุ้นกงกันครับผม อ้าวนะดูมาให้แล้ว อ้าวเรียบร้อยครับ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไม่เข้าเลย มันดัก
เออผมว่าผมมาทางนี้ ของน้ำไม่เข้าครับ
มันกินข้าวหมดเลย
จนเข้ากินยาน้ำยาปรับผ้านุ่มครับหนูเล็ก สองตัวที่ได้ก็เป็นหอยเชอรี่
มันทำไมมีแค่สอง
กับน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ
กัดต้นขาดเลย ข้าวกว่า ร้อย
อ้าว ลั่นไปอีกหลังครับผมล่วง ของน้า
ได้เข้าไปดักว่าแบบ
เออผมว่าผมดักตรงนี้เปล่าวะ นี่รอยวิ่งเต็มนะครับเนี่ย ผมว่าผมดักตัวนี้จน กงครับลุ้นกงลุ้นกง กงนี้ไม่ปิดครับ ยังเหมือนเดิม เหลือดวงอีกสองเหลือกรงอีกสองหลังครับผม สามหลังครับได้มาตัว เข้าไหม อ่าน้าได้มาสามตัวแล้วครับผมสามแต้มแล้วกรง ผมว่าผมเข้าจุดนี้อีกดีกว่ามั้ยใช่ไหม ลุ้นกรงให้ครบก่อนครับให้ครับผม ลุ้นกรงให้ครบก่อน สามหลัง โอ้ไม่ปิดครับผม ไม่ปิด ลุ้นกรงอีกใบครับผมใบสุดท้าย อ้าวกรงปิดครับผม กรงปิดกรงปิด กรงปิดครับกรงปิดรุ่นนี้มีตัวเปล่า
แกก็ไปเข้ากรงแล้วเนี่ยไม่เข้าดวงกูอะ
ปิดฟรี อ้าว มีครับมีตัวครับแต่เป็นหนู หนูท้องขาวหรือว่าโอ้หนู หนูน้อยเลยครับลูกมันครับผม สามแต้มครับผม ตอนนี้ก็มารอลุ้นผลงานด้วงของน้าแล้วครับผม ด้วงของนาจิครับผม กรงผมครบแล้วครับผม สิบสองกรง ได้สี่แต้มครับผมวันนี้
ได้กี่ตัวเนี่ย
วันนี้ได้สี่แต้มครับ
ก็ดีก็เมื่อวานสิ
ดีกว่าวันก่อนครับผม วันก่อนได้แค่สองแต้ม ว่าผมต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วครับฉีด ที่เข้าน้ำยาปรับผ้านุ่มกับขี้ใต้
เอาให้คนกว่าเดิมมั้ง
ลักทุเรนนะครับผม
รัดคุยขวายใช่
เอารัดฟรีไง
สามคันแล้วนะคุย
รัดฟรีสามคันแล้วครับผม หนูมีครับผม แต่ตัวเล็กครับผมเพราะว่าหนูรุ่นใหญ่น่าจะ
เอาตัวใหญ่ไปหมดหรือเปล่า
ไปหมดแล้วครับผม
เอามาซ้ำเขาอ่ะ
อันนี้มีแต่หนูรุ่นเล็กรุ่นหน้ากำลังเลี้ยงเลยครับเนี่ย หน้ากำลังเลี้ยง ตัวจี๊ดเลย ก็ดีครับผม <coughs> หนักไปเลี้ยง เหลือกี่หลังนะ หลังที่ผมบอกกันตรงไหนวะ ยังใช่ไหม หลังที่ใส่โล่งๆติดไหม
ตรงไหนมาใส่โลก
โอ้เกาะนู่นเหรอ ไม่ได้ขโมย ตีจัดไปกี่แต้มมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแต้มแล้วครับเนี่ย จุดนี้
เอ้ยตัวนี้ไม่ห่างเลย
หืม แต่นี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่นะ ไม่ได้ใส่
ถ้ามีต้องมีขมวด ต้องหาขมวดอยู่
รอลุ้นของนักกี้ต่อไปครับผม หลังต่อไป ลั่นครับหลังนี้ โอ้โหตัวนี้ใช้
อะไรเลย
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับผม อีกหลังหนึ่งนี่หลังหลังนี้ที่ผมบอกชี้จุดครับ
เดี๋ยวมันขึ้นตรงนี้
หลังนี้ที่ผมชี้จุด ดูตัวโอ้โหคันกุ่งเหมือนเดิมครับ คันกุ่งเหมือนเดิม
รอกัดใหม่ๆ
อืม ไม่เข้ากินครับ
เนี่ยวางก็จะ
มันน่าจะติดตัวนี้ก่อน เหลืออีกกี่หลังนะ
ยับเลย
อ้าวหลังนี้ เป็นไงครับ
รอยกัดมันก็มีเนี่ย
หลังนี้คันยังกงเหมือนเดิมครับผม
มันคงเหลือไม่กี่คันนะแล้วไก่จะหมด
ตรงนี้ขมวดครับ ก็ยังกงเหมือนเดิมครับผม
มีรอยกัดนะ
หลังนี้ก็ยัง
อืม
ไม่ทำงานครับ
รอยกัดก็มี
เหลืออีกกี่หลังเนี่ย อ่าหลังนี้ว่าเป็นไง อ่าเรียบร้อยเห็นไหมบอกแล้ว มันชอบโล่งๆหนูขี้เยอะขนาดนี้ <coughs>
ไม่มีหนูใหญ่เลยหรอวะ
อืมเอาหลังกระรอกหลังอันนี้เป็นไง ยังเหมือนเดิมครับ สรุปแล้วเป็นกระรอกหรือหนู
ไม่รู้อ่ะ จริง
หลังที่ว่านะครับสรุปแล้วน่าจะเป็นกระรอกครับเนี่ย
ๆน่าเนาะ
อืม
เป็นที่กัดต้นขาดเลย ไม่ลงพรวะ
อืมไม่กระรอกกับพังพรนั่นแหละ
ไม่ใช่ก็เล่าว่าลงพรเลย
เอาหลังสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
เออน่าจะใกล้ๆกันได้แล้ว
<coughs> หลังจากสุดท้ายแล้วล่ะครับผม
ตอนนี้ เหลืออีกคำสองทั้งหมดคนสุดท้ายเลย ของน้ำเลย
ดูรอยวิ่งอ่ะโอ้โห กงมาวางน่าจะเข้า ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้า
อ้าว จบ
เดี๋ยว
จบ
สองก็หมดแล้ว
ดูร่องรอยการวิ่งหนูครับผม น่ามีตัวมาก จบแล้วครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่รถนะครับผม
หนูใหญ่อะไรวะ
ครับผม ตอนนี้ก็ ละ ด้วงละกงจน ครบหมดทุกจุดแล้วนะครับผม มาสรุปผลงานกันครับผมว่า เช้านี้เรามี ผลงานสักกี่แต้มครับผม กงครับสิบสองกง ได้หนูสี่แต้มครับผม เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มสอง ขีใต้หนึ่ง แล้วก็ หอยเชอรี่หนึ่งนะครับผมสรุปแล้วเข้าทุก ทุกเหยื่อครับ แต่น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าเยอะหน่อย ส่วนผลงานด้วงของน้านะครับผมสี่สิบคัน ได้หนูประมาณ สิบตัวครับ สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองใช่ไหม
อืม
ของน้า สิบสองแต้มครับผม แต่หนูป่านนี้ไม่ค่อยโตครับผม มีแต่ รุ่นลูกทั้งนั้นเลยครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันคลิปหน้าครับ